เชฟเชฟลูกค้าบอกให้เอาไก่มาทำแกงป่าให้หน่อย
โอ้เอาเผ็ดไหม
เอาเผ็ดก็ได้รสจัดเลยก็ได้
โอเคเดี๋ยวจัดให้
ครับ
อันดับแรกเราไปดูไก่ของลูกค้ากันครับว่ามีปริมาณเท่าไหร่ ไก่ของลูกค้าทั้งหมดมีสี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปสับให้เป็นชิ้นพอดีคำ ในส่วนของผักก็จะมีประมาณนี้ครับมีมะเขือเปราะมีฟักทองพริกชี้ฟ้าแดงมะเขือยาวแอข้าวโพดใบมะกรูด เอ่อกระชายแล้วก็พริกไทยอ่อน เพื่อนๆอยากใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลย เดี๋ยวเรามาสับไก่ของลูกค้ากันก่อน
เฮ้ยผมมันยังอยู่เยอะไม่ใช่หรอ
ไม่เยอะหรอกสองวันก็หมดแล้ว
ถุงร้อนน่ะเหรอ
เออ
อ๋อโอเค
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปล้าง เรียบร้อยครับในส่วนของไก่ผมก็สับให้เรียบร้อย ชิ้นไม่ใหญ่มากเอาแค่พอดี ในส่วนของผักก็จะประมาณนี้ มะเขือเปราะพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเขียวก็ได้ เอ่อฟักทอง เอ่อถั่วฝักยาวกระชายพริกไทยอ่อน เรียบร้อย
แต่เมื่อวันก่อนพี่น็อตพี่น็อตพี่น็อตของ
ในส่วนของพริกแกงนั้นเพื่อนๆสามารถใช้ได้เลยนะครับยี่ห้อไหนก็ได้อันนี้ผมใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะ ถ้ากลัวเผ็ดมากก็ลดลงก็ได้ครับ เปิดไฟตั้งกระทะได้เลยใส่น้ำมันลงไปสักประมาณสองช้อนโต๊ะก็พอแล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดของเราลงไปผัดได้เลยครับผัดจนมีกลิ่นหอมแล้วค่อยใส่ไก่ของเราตามลงไป หลังจากที่พริกแกงเราหอมได้ที่แล้วก็ใส่ไก่ตามลงไปได้เลยเราจะผัดไก่กับพริกแกงให้เข้ากันดีสักประมาณสองนาทีแล้วค่อยมาเติมน้ำซุปกันนะครับ หลังจากที่เราผัดไก่และพริกแกงจนเข้ากันได้ที่แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปสักประมาณสองกระบวยก่อนนะครับเดี๋ยวไม่พอยังไงเข้าไปเพิ่มทีหลังได้ หลังจากนั้นก็ปิดฝาหม้อเลยครับใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีให้ไก่ของเราสุกราวๆสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักต่างๆนะครับ หลังจากที่ไก่เราเริ่มสุกก็ใส่ผักได้เลยครับ ใส่ลงไปได้เลย ปิดฝาอีกสักรอบหนึ่งสักห้านาทีเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสชาติกัน หลังจากที่เราแกงมาได้ประมาณห้านาทีผักของเราก็เริ่มสุกบางส่วนแล้วล่ะเดี๋ยวเราปรุงรสชาติกันได้เลย ถ้ารู้สึกว่าน้ำแกงน้อยไปก็เพิ่มได้เลยนะครับ เอาให้พอดีกับผักและไก่ของเรา ในส่วนของเครื่องปรุงนั้นผมจะใส่แค่สามอย่างนี่เลยอันดับแรกที่ขาดไม่ได้เลยคือกะปิสักปลายช้อนก็พอ เอาแค่ให้มีกลิ่นหอมก็พอ อันดับที่สอง น้ำปลาดีครับใส่ลงไปได้เลยเดี๋ยวเราค่อยมาชิมชิมรสชาติเอาที่หลังได้ไม่เป็นไร แล้วก็ผงนัวสักหนึ่งช้อน เดี๋ยวเราจะปรุงแค่นี้ก่อนแล้วค่อยมาชิมรสชาติเอาทีหลัง ไม่พอตัวไหนค่อยเพิ่มเอา ปิดฝาอีกสักรอบหนึ่ง หลังจากที่ไก่เราสุกดีแล้วก็ชิมรสชาติได้เลยครับ หลังจากที่เราชิมรสชาติได้เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายใส่ นี่เลยข้าวคั่วสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใบกระเพราสักหนึ่งกำมือ เอาแค่พอเข้ากันครับเห็นนี้ปิดไฟได้เลย เป็นนั้นว่าเรียบร้อยครับสำหรับเมนูแกงป่าไก่ หลังจากที่แกงเสร็จเรียบร้อยเราไปจัดเสิร์ฟให้ลูกค้ากันเลยครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเพื่อนๆทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชม และก็ไม่ลืมกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านทั้งขาประจำและขาจรที่แวะเข้ามาอุดหนุนกันนะครับ